ก็เดี๋ยววันนี้เรามาทำในส่วนของหมูกระทะนะครับ เราจะมาหมักหมูกระทะกันนะครับ จะลองดูว่าขั้นตอนวิธีและการทำงานทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของ งาก่อนนะครับ เราจะคั่วงาให้หอมเป็นสีเหลือง เหลืองนวลๆนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวเราจะคั่ว ไว้ทำตัวน้ำจิ้มด้วยนะครับ คั่วต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นไหม้ออกเป็นบางเม็ดก็จะเป็นสีน้ำตาล ใส่ถ้วยเก็บไว้พักให้แห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำหมักหมูกันนะครับ เราจะเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำตาล มะพร้าว แล้วเราก็ใส่ น้ำเปล่าไปสักนิดนึง เปิดไฟเคี่ยว แล้วก็จะเคี่ยวให้มันค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปทำน้ำหมักนะครับ น้ำกระเทียมดอง ใส่ไปสักครึ่งขวดนะ พอแล้ว พอแล้ว โซดานะครับ น้ำโซดา ใส่ไปสักหมดเนี่ยครับ ใส่ไปหมดเนี่ยครับ น้ำโซดา คนให้เข้ากัน มันก็จะขึ้นอย่างนี้หน่อยนะครับ ในส่วนของหมู นี่ครับ หมูเราที่ได้ เดี๋ยวเราจะใส่2ฟองนะครับ ตอกลงไปเลย ไข่ไก่2ฟอง 2ฟอง แล้วก็ตามด้วยน้ำที่ เราหมักเมื่อกี้นี่ครับ ได้เยอะหน่อย ตามด้วย ซอสหอยนางรม ใส่หมด ใส่หมด หมดพอดี ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนี่ใส่เยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำปลา นิดนึง น้ำมันงานะครับ น้ำมันงา ได้เท่านี้ โอ้ยชุบ โอ้เยอะเลย เยอะเลยอ่ะ ไม่เป็นไร มันจะได้หอมๆ แล้วก็คน ให้มันเข้ากันนะ ถ้าเราไม่อยากอันนี้เราก็อันนี้ได้เลย สุดท้ายของเราคือ งาคั่วนะครับ ที่เราคั่วไว้ ใส่ไปสักครึ่งนึง ครึ่งหนึ่งแล้วแบ่งตรงนี้ไว้ใส่ส่วนของน้ำจิ้มนะครับ โอเคแล้วต่อไปเราจะมาตักใส่ เอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ ใส่สักสองอันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยหรูจะปิดฝาของเรา เอาไปเข้าในตู้เย็น การหมักหมูก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับส่วนหมูเราจะไปเก็บไว้แล้วก็ไปแช่ไว้ ในตู้เย็นนะครับหมูสองอันนี้นะครับ
แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ จะเป็นวิธีการ ทำน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับผม